ครับโตโยต้า ยาริสนะครับคันนี้เข้าใหม่นะครับ ยาริสปี สองพันหก นะครับนี่ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับอ่าสีสันสวยอยู่นะครับ มีสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นรอยสะเก็ดหินนะครับนะ อ่านอกนั้นสวยนะครับกันชนหลังนิดหน่อยนะครับนะ ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ตัว S นะท็อปสุดเลยล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องดีขับดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อ่า สีสันสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยนี่นะครับนะกันชนหลังแล้วก็กันชนหน้านะครับนะ นอกนั้นสวยนะครับ รอบคันสวยนะหลังคงหลังคาสวยนะครับนะ อ่ามาชมภายในนะครับ ภายในกระจกไฟฟ้านะครับ อ่าเกียร์ออโต้นะครับตัว S นะคันนี้นะเบาะมีแตกนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับนะ ใครหารถไว้ใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ แนะนำเลยนะครับ ยาริสคันนี้ราคาเบาๆนะครับนะ นี่นะครับเบาะแถวสองสวยๆนะครับนะ ใครหารถราคาหลักหมื่นไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับ นี่ น้ำมันล้วนนะครับคันนี้น้ำมันล้วนนะ ตัว S นะครับนะ นี่ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องห้องเครื่องเดิมๆนะครับนะรถห้องเครื่องเดิมๆเครื่องดีขับดีนะครับ นี่ฝากระโปรงกระโปรงเดิมๆราคาเบาๆเลยนะครับคันนี้นะ โอ้โหห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับนะ นี่ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ รถเก๋งนะครับนะ กันชนหน้านะครับกันชนหน้ามีรอยนะครับนะ อ่าล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อย รอบคันสีรอบคันสวยนะครับ สีรอบคันสวยนะครับ มีถ้าอยากเอาไปเก็บให้สวยเก็บกันชนหน้าหลังนะครับสองชิ้นนะครับ นอกนั้นสวยเลยเอาไปราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆเลยคันนี้นะครับรถเครื่องดีขับดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เอาไปราคาเบาๆเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับยาริสนะ สนใจมาดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า หก สาม นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม